ณตอนนั้นที่
ครับ
ที่ ที่เริ่มสร้าง TA เนี่ย เอ่อ แล้วไปขอศรีสะเกษส่งที่มาที่ไปเป็นไงครับ
อืม ก็มีโอกาสจาก อ่า ผู้ใหญ่ในจังหวัดนี่แหละครับ แนะนำ ให้พาไปรู้จัก เพราะว่าเราเตรียมทีมก็ มุ่งมั่นตั้งใจที่จะพาทีมขึ้นลีกอาชีพ แต่ว่ามาเจอจังหวะโควิดพอดีครับ ทีมที่เรา อ่า พักตัวผู้เล่นไว้เนี่ย เพื่อที่จะเล่น TA นะครับ พักไว้เกือบปี
อืม
พอถึงเวลาแข่งมันไม่มีแข่ง
สองพันยี่สิบ
ก็มีมีโอ
อืม
ประมาณนั้นครับ
ครับ
ก็มีโอกาสอ่าท่าน
สองพันยี่ ครับ
นายก อบจ. ท่านเสกสิทธิ์ อ่า ก็แนะนำให้ รู้จักกับ อ่า ท่านธเนศครับ ก็มีโอกาสได้ไป
อืม
เรียนรู้ประสบการณ์ อ่า ได้เห็น คุณภาพ
อืม
การเล่นของทีมระดับ อ่า Thaileague สาม ว่า เอ่อ เขาอยู่จุดไหนเล่นยังไง อะไรประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับ
ตอนนั้นศรีสะเกษมีสองทีม พี่นายมีสองทีม ธเนศเครือรัตน์ถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
อ่า มี เอฟ ซี กับมียูไนเต็ด แล้วก็พี่เอแนะนำให้ไป
ครับ
กลัวไหมครับ มัน มันคิดยังไงครับ ตอนนั้นที่แบบ เอ้ย ขึ้น Thaileague สามเลยนะ มันคืออาชีพจริงๆนะ เราเตรียมพร้อมมาแค่ไหนครับ
กลัวไหม ก็กลัว เพราะเราไม่รู้ว่าเราต้องไปเจออะไร
อืม
ทีมเรามันจะเล่นได้ขนาดไหน
อืม
เราจะทำทีมตก ทีมเขาตกชั้นหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ก็มีความกังวล
อืม
เพราะเรายังไม่เคย ไม่เคยเจอ อ่า คุณภาพของ Football อาชีพ เพราะเราก็มาจากแบบไอ้นี่จริง ๆ ครับ ก็มีความกังวลอยู่เหมือนกันครับ
อืม ครับ แต่เล่นไปเล่นมา จบอันดับสี่ ถูกไหม <chuckles> ผมพูดถูกไหม ผมดูมาสองพันยี่สิบเอ็ด
ครับน่าจะ ครับ
สองพันยี่สิบเอ็ด ศรีสะเกษศรีสะเกษเอฟ
ปีนะ
เนี่ย จบอันดับสอง แต่ศรีสะเกษ ยู จบอันดับห้า
ห้า อา ใช่ น่าจะ ห้า
อ่า อันดับห้ามี
ครับผม
สี่สิบ แต้ม ห่างจากศรีสะเกษ เอฟ ซี ที่เข้าแชมเปี้ยนลีกอันดับสองเนี่ย สิบสาม แต้ม ห่างอันดับสี่ อุบล สอง แต้ม ห่างอันดับสามอยู่ สิบเอ็ด คะแนน ถือว่าผลงานดีเลย
ครับ
เป็นยังไงครับ กับการที่คิดว่า เฮ้ย นี่เรามาปีแรกแล้วทำได้ถึงขนาดนี้
ก็ ก็ตกใจอะครับ ก็ด้วย เราก็แปลกใจอะคุณภาพตัวผู้เล่นที่เรามี ขนาดเรายังไม่ได้แบบ อ่า เสริมตัวผู้เล่นอะไรที่จะมาช่วยยกระดับทีม
อืมอืม
ทีมก็พอมี
อืม
อ่า คุณภาพพอที่จะสู้ทุกทีมได้อะครับ
ครับ โค้ชตอนนั้น โค้ชประมวลไหม
ใช่ครับ
อ่า คนปัจจุบันนี้ก็คือคนนั้นที่ไปทำเมื่อ สองสาม ปีที่แล้ว โค้ชประมวลมาจากโคราชป่ะ
ครับ ก็อยู่ ใช่ครับผม เป็นโคชผมตั้งแต่
เออเป็นเป็น อา
เป็นโคชผมตั้งแต่เด็กอะครับ อ่า ตอนที่ผมเล่น
<chuckles> อ้าว เหรอ?
<chuckles> ครับตั้งแต่ผมเล่นเอ่อ
อ๋อ
ฟุตซอล ฟุตบอลตั้งแต่เด็กเลยอะครับ
อ๋อ ถึงว่าเอามาได้ยังไง แต่เขาเป็นผู้ช่วยโคราชอยู่แล้วในช่วงหนึ่ง
ใช่ครับ ช่วงหนึ่งก็ไป
ถูกไหม?
ก่อนที่ผม ก่อนที่จะมาหาผมก็ไปเป็นผู้ช่วยสมุทรปราการก่อน ก็อยู่กับ อ่า อิชิอิครับ กว่าจะตามจีบมาได้ก็
อ๋อเออ ๆใช่ ๆๆ
พักใหญ่ ๆ เลยครับผม
อา โอ้โฮ นี่ได้ของดีแล้วนะ <chuckles> อิชิอิตอนนั้นเก่งมากเลยนะ
ครับ
อยู่ปราการเนี่ย
ใช่ ๆ ครับ
อืม
พอมาก็แป๊บเดียว ทีมก็มีค
อืม
มีความแตกต่างที่ชัดเจนนะครับ เพราะว่านักเตะเราหลายคนนี่ไม่เคยเล่นบอลอาชีพ
อืม
แล้วก็หลายคนไม่เคย อ่า บางคนนี่มาจากฟุตซอลด้วยซ้ำครับ
อืม
เพราะว่าเด็กเราส่วนใหญ่นี่คือ
อ๋อ
สร้างมาจากฟุตซอล <chuckles>
เออๆๆ
มันกลับมาเข้า อ่า มา เหมือนมาถูกที่ถูกทางครับ ด้วยบอลระบบของอิชิอิ ของโคชมวลนี่เป็นบอลที่แบบ
อื
Pressing เร็ว
อ ๆ ๆ ครับ
เป็นบอลที่ต้องเอาตัวรอดเก่ง อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลย ก็เลยเหมาะกับ อ่า พวก พวกตัวเหล็ก
อืม